สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ บทเดียวเอาอยู่ คาถาบทนี้พลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ คาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย หรือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ถวายล้นเกล้าให้กับรัชกาลที่ห้าก่อนเสด็จประพาสยุโรป จนกลายเป็นตำนานเล่าขานที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย มีตัวคาถาว่า อิติปิโส วิเศเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ คำแปลคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโส วิเศเสอิ แม้เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงวิเศษ อิเสเสพุทธนาเมอิ เพราะวิเศษควรนอบน้อมพระพุทธเจ้า อิเมนาพุทธตังโสอิ เพราะนอบน้อมพระพุทธเจ้า เราจะเข้าถึงพระองค์ อิโสตังพุทธปิติอิ เพราะเราเข้าถึงพระองค์ก็จะปิติในพระพุทธเจ้า อุปเทศในการใช้พระคาถานั้น ภาวนาทุกวัน เสกน้ำล้างหน้าทุกวัน กันโรคภัยไข้เจ็บคุณใส่ทั้งมวล ถ้าจะให้มีตบะเดชะให้ภาวนาทุกวัน เกิดสง่าราศี เป็นเมตตาแก่คนทั้งหลาย ให้ภาวนาแล้วแผ่เมตตาให้คนทั้งปวง ใครคิดร้ายก็ต้องมีอันเป็นไป ถ้าปรารถนาสิ่งใดให้ภาวนาคาถานี้สิบแปดคาบ เป็นไปได้ดังใจนึก ถ้าจะให้เป็นมหาจังงัง ให้ภาวนาคาถานี้แปดคาบ เป็นมหาจังงังแล ถ้าจะให้เป็นมหาละลวย ให้ภาวนาเก้าคาบ ถ้าช้างม้าวัวควายสัตว์สี่เท้าดุร้ายทั้งหลาย ให้เสกหญ้าเสกของให้มันกิน กลับใจอ่อนรักเราแล ถ้าพูดพรายมันจะเข้ามาอยู่คน เสกข้าวให้มันกินออกแล ถ้าปรารถนาจะให้เสียงเพราะ ให้เสกสีผึ้งทาปาก เสกหมากกินไป เทศนาสวดร้องเป็นที่พอใจคนทั้งปวงทั้งหลาย ให้เสกแป้งผัดหน้า เสกมงกุฎรัดเกล้า เป็นสง่าราศี ใครเห็นใครรักทุกคน อันหนึ่งให้เอาใบลานหรือกระดาษว่าวมาลงคาถานี้ ทำเป็นมงคลเสกด้วยตัวเอง สารพัดการศาสตราอาวุธทั้งหลายเป็นวิเศษนัก อันหนึ่งพระคาถานี้ใช้สำหรับภาวนาสักการะซึ่งพระบรมธาตุ พระพุทธปฏิมา พระเจดีย์สิ้นทั้งปวง แต่โบราณมากำหนดเอาพระคาถานี้ใช้อัญเชิญพระบรมธาตุเสด็จโดยปาฏิหาริย์ ผู้มีวาสนาได้พบเห็นจงร่ำเรียนเอาเถิดประเสริฐนักแล ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เอี่ยมนั้นเป็นที่เล่าขานกันมายาวนานของคนเฒ่าคนแก่ย่านฝั่งธน ด้วยความเป็นพระผู้ทรงศีลบารมี มีตบะบารมีธรรม และอำนาจจิตแก่กล้า ทั้งเป็นพระผู้ประกอบด้วยเมตตาธรรมอันสูง แก่ญาติโยมและศิษยานุศิษย์ ในยุคนั้นศิษย์วัดหนังขึ้นชื่อในเรื่องของความคงทน หนังเหนียว อย่างที่แมลงวันไม่ได้กินเลือดเลยก็ว่าได้ จนเป็นที่เลื่องลือและเกรงขามของบรรดานักเลงต่างถิ่น ด้วยคำคุ้นหูที่ว่า หนังไม่เหนียว อย่าริเที่ยววัดหนัง จึงขอนำเอาเรื่องราวอันเป็นตำนานเกี่ยวกับคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย หรือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่กันฟัง เมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้รับคำแนะนำจากพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ให้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ เข้าถวายนมัสการหลวงปู่เอี่ยม วัดโคนอน เพื่อขอรับคำพยากรณ์ก่อนที่จะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นั้น ภายหลังที่กำหนดเสด็จวัดโคนอน ได้ถูกกำหนดขึ้นเป็นการส่วนพระองค์เรียบร้อย ก็ได้ส่งหมายกำหนดการไปถวายแด่หลวงปู่เอี่ยมเป็นการภายใน เพื่อที่จะได้เตรียมตัวรับเสด็จ ขบวนเสด็จประกอบด้วยเรือพายสี่แจวที่ทรงประทับ และขบวนเรือคุ้มกัน ควบคุมโดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ ได้เคลื่อนที่เข้าคลองลัดสู่วัดโคนอน ชาวบ้านละแวกนั้นไม่ได้ไหวตัวหรือเอะใจแต่อย่างใด เพราะเห็นเป็นขบวนเรือธรรมดา มิได้ประดับประดาธงทิวให้แปลกไปกว่าเรือลำอื่นเลย ดูเหมือนกับเรือขุนนางหรือเรือเศรษฐีผู้มีทรัพย์ใช้กันทั่วไป และผู้ที่ขึ้นมาจากเรือสี่แจว ต่างก็แต่งกายแบบธรรมดา มีหมวกสวมไว้บนศีรษะ ใบหน้าบ่งบอกถึงเป็นผู้มีบุญ หนวดบอกถึงผู้มีอำนาจ ดวงตาฉายแววแห่งความเมตตาปราณีตลอดเวลา เวลาเดินมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง ทุกคนไม่ได้เฉลียวใจเลยว่า บุรุษผู้ที่ขึ้นมาจากเรือสี่แจวนั้น คือเจ้าชีวิตแห่งกรุงสยาม พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ผู้ทรงประกาศเลิกทาสโดยสิ้นเชิง พระปลัดเอี่ยมนั่งรออยู่บนอาสนะ อันสมควรแก่ฐานานุรูป ภายในอุโบสถอันแคบแบบวัดราช ในเขตอันไกลจากพระบรมมหาราชวัง กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์กล่าวนำเสด็จเข้ามาภายใน พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ทรงจุดธูปเทียนบูชาสักการะพระประธาน กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วจึงเสด็จกลับมาถวายนมัสการ พระปลัดเอี่ยม ซึ่งกราบทูลให้ทรงประทับนั่งธรรมดาตามสบายพระองค์ ที่รูปมาในวันนี้ รูปเป็นคำที่พระมหากษัตริย์สมัยก่อนใช้แทนพระนามเมื่อมีพระราชดำรัสกับพระสงฆ์ เพื่อขอให้ท่านปลัดได้ช่วยตรวจดูเหตุการณ์ว่าการที่รูปจะเสด็จไปยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักในยุโรปนั้นจักเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยหนทางไกลและอันตรายมีอยู่รอบด้าน มหาบพิตรอาตมาจักตรวจสอบให้ อย่าได้ทรงมีพระหทัยกังวล ทั้งนี้ด้วยพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสมมุติเทพแบบพระองค์นั้น มีบุญญาธิการสามารถผ่านพ้นความทุกข์ได้อย่างมั่นคง พระปลัดเอี่ยมลุกจากที่นั่งไปคุกเข่าลงหน้าพระประธาน ก้มลงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ระลึกถึงองค์พระรัตนตรัยและหลวงปู่รอด พระอาจารย์ของท่านผู้มรณภาพไปแล้ว ขอบารมีในการจะเข้าฌานเพื่อดูอนาคตด้วย อนาคตังสญาณ จากนั้นก็กลับเข้าสู่ท่านั่งสมาธิตัวตรง เจริญอานาปานสติ แล้วเข้าสู่ฌานที่สี่ตามลำดับ จากนั้นเข้าสู่อนาคตังสญาณ โดยกำหนดจิตไว้มั่นเพื่อนิมิตเถิด ในท่ามกลางความคะนองของท้องทะเลและในท่ามกลางความคะนองของท้องทะเลและคลื่นลม ตลอดจนวังวนของทะเล เรือพระที่นั่งกำลังอยู่ในปากแห่งวังวนน้ำนั้น น้ำในวังวนเชี่ยวกราก และส่งแรงดูดมหาศาล ภายใต้วังวนนั้น ซากเรือใหญ่น้อยจมอยู่เป็นอันมาก พ้นจากทะเลมาสู่บก พลันภาพของกลุ่มคนที่นั่งอยู่กันเป็นชั้นๆ ส่งเสียงจอกแจ๊กด้านล่างเป็นผืนผ้า และมีผู้จูงม้าเข้ามาในที่นั่น ม้าตัวนั้นมีคนถือเชือกที่ล่ามขาทั้งสี่ คอยดึงตัวไว้ไม่ให้พยศ ดวงตาของมันเหลือกโปน น้ำลายฟูมปาก ภาพของฝรั่งแต่งตัวด้วยเครื่องแบบประหลาด ผายมือให้พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ทรงเสด็จไปรับม้าเพื่อประทับ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบหายไป ถึงวาระที่ออกจากฌานพอดี พระปลัดเอี่ยมลุกขึ้นเดินมานั่งบนอาสนะที่เดิม ก่อนจะกราบทูลความถวายว่า มหาบพิตร การเสด็จพระราชดำเนินยุโรปครั้งนี้ จะต้องประสบภัยสองครั้ง ครั้งแรกทะเลที่วังวน อาตมาจะถวายผ้ายันพิเศษ และคาถากำกับ เมื่อเข้าที่คับขัน ขอให้ทรงเสด็จไปยืนที่หัวเรือ แล้วภาวนาคาถากำกับผ้ายัน แล้วโบกผ้านั้นจะเกิดลมมหาวาตพัดให้เรือหลุดจากการเข้าสู่วังวนได้ ภัยครั้งที่สองเกิดจากสัตว์จตุบาทสี่เท้า คืออัสดรชาติอันดุร้ายที่ฝ่ายตรงข้ามจะทดสอบพระบารมีของพระองค์ อาตมาจะถวายคาถาพิเศษสำหรับภาวนา เวลาถอนหญ้าให้อัสดรอันดุร้ายนั้นกิน จะคลายพยศและสามารถประทับบังคับ ให้ทำตามพระราชฤทัยได้เหมือนม้าเชื่อง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าหลวง ปู่ย่าตายายได้เล่าสืบทอดกันมา อันมีส่วนหนึ่งเกี่ยวพันกับพระบรมรูปทรงม้าที่ลานพระราชวังดุสิต คาถาเสกหญ้าให้ม้ากินที่หลวงปู่เอี่ยมถวายนั้น คือคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย หรือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า มีตัวคาถาว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ หลังจากได้ทรงมีพระราชดำรัสกับพระปลัดเอี่ยมพอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ทรงถวายจตุปัจจัยไทยทาน แด่พระปลัดเอี่ยม จากนั้นได้เสด็จทอดพระเนตรโดยรอบวัดโคนอน ซึ่งตอนนี้มีผู้จดจำพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้าได้แม่นยำ ได้บอกกันออกไป ทำให้มีผู้มาหมอบเข้าเฝ้ารับเสด็จกันเป็นจำนวนมากพอสมควร ครั้นทรงสำราญพระอริยาบถแล้ว ก็เสด็จกลับสู่พระบรมมหาราชวัง เพื่อเตรียมพระองค์ไปทวีปยุโรปต่อไป ค่ะ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ